จากการคาดการณ์ว่าปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศไทย เป็นมูลค่าสูงถึง สามแสนสามหมื่น ล้านบาทต่อปี คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติของประเทศ นี่อาจเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายคนมองข้าม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราพบว่าประเทศไทยยังมีเด็กและเยาวชนอยู่นอกระบบการศึกษามากกว่า แปดแสน คน ที่มีแนวโน้มเข้าสู่วงจรอันตราย ก่อให้เกิดปัญหาด้านสังคมและเศรษฐกิจตามมา และที่หนักไปกว่านั้น คือสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ยิ่งส่งผลให้เด็กเหล่านี้ประสบกับปัญหาและความยากลำบากยิ่งขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กสศ ได้ริเริ่มงานดูแลและช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษาในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เพิ่มเติมแนวคิดและกลไกสำคัญในการดูแลและช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษา คือ ครูนอกระบบการศึกษา
ทางกสศเนี่ยก็ชวนเราทำงานเรื่องเด็ก drop out ซึ่งมันก็เข้ากับสิ่งที่เราคิดพอดี ถึงเวลามองการศึกษาของเด็ก drop out เนี่ยเราก็เลยชวนทั้งหมดก็ สิบเอ็ด องค์กรทำงานในเป้าเดียวกันว่า เราจะไม่มีเด็ก drop out ในจังหวัดนครพนม
เราในฐานะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ จึงได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษา โดยเน้นทำงานบูรณาการกับภาคีเครือข่าย เชื่อมโยงการทำงานระหว่างหน่วยงาน ทั้งในเชิงระบบและระดับนโยบาย เพื่อให้การช่วยเหลือเด็กนอกระบบทันกับสถานการณ์ สู่การขยายผลเพื่อต่อยอด พัฒนาและขยายความเข้มแข็งของฐานการพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษาได้อย่างยั่งยืน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเป้าหมายในการดูแลและช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษา สามหมื่นห้าพัน คน พร้อมกับพัฒนาครูนอกระบบ หนึ่งพัน คน
โดยเราจะของงบวิจัยจากกสศวิจัยรูปแบบกลยุทธ์วิธีการที่จะ จัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนอกระบบเปิดโอกาสให้ได้เรียนตามศักยภาพตามความต้องการของเราไม่ให้กฎระเบียบเหล่านี้มาปิดกั้นโอกาสของเด็ก คือเขาไม่ถูกทอดทิ้งเขายังมีช่องทางที่สังคมหรือหน่วยงานในการศึกษายังให้โอกาสเขา
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เราพยายามมุ่งมั่นทำงานช่วยเหลือเด็กนอกระบบ ด้วย ห้า กรอบแนวคิดสำคัญ สนับสนุนให้ครูเครือข่ายที่ทำงานหรือดูแลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาอยู่แล้ว สามารถเริ่มงานได้ทันที ในลักษณะของการทำงานเชิงรุก และให้ภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ มีโอกาสพัฒนาโครงการคุณภาพ โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหากลุ่มเป้าหมาย
อย่างน้อยเด็กที่ออกไปถ้ามีคนให้โอกาสเนี่ยมีหน่วยงานในเรื่องการศึกษาที่จะต่อยอดจากที่ทางสถานพินิจและก็เครือข่ายที่ร่วมมือช่วยเหลือเขาในขณะที่เขาถูกควบคุมตัวไปเนี่ยน่าจะต่อยอดให้เขาเป็นคนที่มีคุณค่า
สนับสนุนให้เกิดการช่วยเหลือและพัฒนาเด็กนอกระบบการศึกษาที่ครอบคลุมทั้งปัจจัยพื้นฐานสำคัญให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงวิกฤตโรคระบาด และการพัฒนาศักยภาพได้ตามความถนัด เช่น ศูนย์การเรียน ซี วาย เอฟ พยายามสร้างการบูรณาการทำงานเชิงภาคีเพื่อพัฒนาเด็กนอกระบบให้เกิดขึ้นได้จริง สนับสนุนให้ครูผู้ดูแลเด็กนอกระบบการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพตนเองควบคู่ไปกับการทำงาน จัดทำฐานข้อมูลครูและเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษาที่เป็นปัจจุบัน
ปกติเราก็ต้องออกพื้นที่ตลอด เครือข่ายที่สำคัญของเราก็คืออพมนะคะ หรือว่าอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นกลไกที่คิดว่ามีประสิทธิภาพมาก สามารถที่จะให้ทางอพมเนี่ยค่ะช่วยหากลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กนอกระบบ
สนับสนุนให้มีการศึกษา วิจัย กระบวนการทำงาน ควบคู่ไปกับการประเมินผลสำเร็จ เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากกรอบแนวคิดและการทำงานร่วมกับครูนอกระบบมืออาชีพ ทำให้เราสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ทั้งกรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี กับการแก้ปัญหาเด็กเร่ร่อนที่ไปเกี่ยวพันกับธุรกิจที่เด็กถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ จังหวัดเชียงใหม่กับการแก้ปัญหาเด็กเร่ร่อนตามแนวตะเข็บชายแดน เด็กตั้งครรภ์ในขณะที่ยังไม่พร้อม
ขอขอบคุณมากครับที่สร้างโรงเรียนแบบนี้ขึ้นมา ที่เปิดโอกาสให้เด็กที่นอกระบบได้มาเรียน รู้สึกว่าตรงนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะก็ขอขอบคุณโครงการดีๆของกสศนะคะที่ ทำให้หนูมีอาชีพมีรายได้ค่ะ
เราภูมิใจที่สามารถค้นหาและพลิกชีวิต เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษามากถึง สามหมื่นห้าพัน คน เพื่อทำให้พวกเขาได้รับโอกาสในชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ